สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาใช้กล้องวิดีโอยี่ห้อ Panasonic รุ่น เอช ซี วี สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เอช ซี วี สองเจ็ดศูนย์ นะครับได้จะซูมเขาพระวิหารมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับไปชมกันเลยครับ
ซูมไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับของ เขาพระวิหารนะครับมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับขอเดี๋ยวซูมให้ดูนักท่องเที่ยวเขานะครับนี่ ผมมองเห็นนักท่องเที่ยวเสื้อสีขาวๆกับเสื้อสีน้ำเงินนะครับสองคน เดินอยู่ภายในเขาพระวิหารนะครับอยู่ทางฝั่งประเทศกัมพูชานะครับ
เห็นสูงไหม
นี่เป็นนี่อันนี้เป็นตัวปราสาทเลยนะครับตัวปราสาทพระวิหารเลยนะครับ ซูมมาสุดแล้วนะครับ เก้าสิบ เอ็กซ์ นะครับ เอ ไอ Zoom นะครับของเจ้า
ข้างบนข้างบนนู่น
Panasonic
มันจะเป็นจะงอยจะงอยเลย
เอช ซี วี สองเจ็ดศูนย์ นะครับดูครับซูมได้ไกลทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดู ตรงบริเวณทางขึ้นกันนะครับคุณผู้ชมครับทางขึ้น เขาพระวิหารนะครับก็จะอยู่ในส่วน ตรงนี้นะครับทางขึ้นนี่ครับเป็นบันได นี่ครับทางขึ้นเขาพระวิหารนะครับคุณผู้ชม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆเขาพระวิหารประเทศกัมพูชานะครับนี่ทางขึ้น เดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกท่านดูร้านค้านะครับข้างข้างหน้านู้นไกลๆเห็นลิบๆนะครับ เดี๋ยวจะใช้กล้องซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับ
อืมใช่ใช่ นู่นฝั่งนู้นของแคมบูเดีย
อ่ะนี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นบรรยากาศนะครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
เป็นเป็นบรรยากาศของ
เออว่างๆมา
ตลาดทางขึ้นเขาพระวิหารของกัมพูชาเขานะครับ
เดี๋ยวมีเวลามาเนี่ยก็ได้
นี่ครับ เห็นได้ชัดเจนเลยครับคุณผู้ชมคนเยอะทีเดียววันนี้ นี่ครับ นี่เป็นฝั่งของกัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานก็กินต้มปลาบึกใส่ไข่มดแดง
ผมใช้กล้อง Panasonic นะครับในการซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับ
เมื่อเช้าก็กินห่อหมก ปลาหมึกใส่ปลาบึกใส่ไข่มดแดงเหมือนกันแล้วก็ก้อยมดแดง
นี่ครับ
เดี๋ยวเย็นกินเห็ดเผาะต่อ
ทางขึ้นนะครับ ตลาดนะครับตลาดทางขึ้นเขาพระวิหารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวปราสาทกันอีกรอบนะครับทางด้านนี้นะครับตัวปราสาท พระวิหารนะครับก็จะอยู่ทางด้านนี้อันนี้ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวปราสาทพระวิหารกันนะครับ อ่านี่นะครับคุณผู้ชมนี่คือประตู ประตูทางเข้าไปที่ปราสาทพระวิหารนะครับ มี นักท่องเที่ยวฝั่งกัมพูชาเยอะเขาก็มองมาฝั่งไทยนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาดูฝั่งไทยเรานะครับ ฝั่งไทยเราก็มองไปที่ประเทศกัมพูชานะครับ ต่างคนก็ต่างดูกันนะครับ สังเกตดูตรงนี้ มีนักท่องเที่ยวดูมามายังฝั่งไทยเรานะครับ นี่ครับ ปราสาทพระวิหารนะครับคุณผู้ชมครับ ปราสาทพระวิหารของประเทศกัมพูชาครับ นี่ครับโอ้ใหญ่ทีเดียวครับคุณผู้ชม นี่ครับ ผมใช้กล้องซูมมานะครับคุณผู้ชมครับ ปราสาทพระวิหารนะครับ หรือว่าปราสาทเขาพระวิหารนะครับ ฝั่งประเทศกัมพูชานะครับ เป็นของ กัมพูชาไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ของไทยนะครับ แต่อยู่ติดกันนะครับ ชายแดน ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ซูมได้ไกลทีเดียวครับ เจ้าพานาโซนิกตัวนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ